อยู่ได้ยังไงพร้อมกัน
ตามพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับฝนจะตก แน่นอน แล้วตอนนี้ก็ตกแล้วด้วย เครียดเลย
ไม่เป็นไร ไกด์ไม่รอเลยอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ต้องก็พยากรณ์นะครับ กล้องวันนี้ถ้าเกิดถ่ายต่อไปนะครับ อาจจะเจ๊งได้
เสียให้น้องปันซื้อใหม่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหยุดนะ หยุดนะ
ไม่ถึงมีร่มก็กางไม่ได้อยู่ดี
ใช่
ถ่าย
กล้องนี้จะมีเสียงพี่กุ้งกำกับตลอดเวลา
ถูกต้อง เมื่อวานมีเสียงกรี๊ดด้วย
นี่แหละครับ
ใช่เมื่อคืนไปนั่งดูนะแบบว่ากรี๊ดสนั่น
ไว้ช่วยเอาถุงสีม่วงออก
พี่
โดยที่ไม่ให้
เราเดินไปถึงไหนเนี่ย
นู่นครับ
โอ้โห
ครึ่งกิโล ห้าร้อยเมตร เอาใช่ไหมคนเขาเขาปลูกไว้หน้าพระราชวังนี่แหละครับ
อ่ะตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่
พระราชวังอิมพีเรียล
พระราชวังอิมพามามาห้าสี่สามสอง
ไปที่สะพานนิจือ
ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่พระราชวังอิมพีเรียลนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับรูปปั้น พระบรมรูปทรงม้าของเราเรียบร้อยแล้วอะไรรูปปั้นอะไร
ชื่อของอ่าท่านมาซาชิเกะ
ท่านมาซาชิเกะ
นะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ผ่านหน้ารูปปั้น มาซาชิเกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปซามูไรขี่ม้าครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สะพาน
นิจือสะพานยี่สิบนะครับ
สะพานสองชั้นอ่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางที่สะพานสองชั้นนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า
ลมในใจมาก
ฮะ
ลมข้างหลัง
ทำไมครับแดดร้อน
เฮ้ย